ครับก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตำรารถ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ได้จัดตาม กระแสเรียกร้องนะครับ หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยจากสมาชิกหนึ่งท่านนะครับ ในช่องอยากจะดูตัวกระบะนะครับ ว่ามีงบ 200,000 เนี่ยคือจะซื้อกระบะตัวไหนดีนะครับ จริงๆผมกำลังจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับกระบะไม่เกิน 200,000 นะครับ ถ้าสมมติว่าเรามีงบอยู่ 200,000 เนี่ยจะเลือกซื้อกระบะสักคันหนึ่งเนี่ยเราจะซื้อยี่ห้ออะไรดีนะครับ หรือว่าเรามีงบ 200,000 เนี่ยจะได้กระบะรุ่นไหนบ้างนะครับ ก็มีหลายคันนะครับ หลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ ซึ่งกำลังจะลงคลิปหรือว่าทำคลิปเร็วๆนี้นะครับ เนื่องจากตอนนี้เนี่ยกำลังรวบรวมข้อมูลแล้วก็เก็บข้อมูลกับทางแหล่งรถต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลานประมูลนะครับ แล้วก็เต็นท์รถทั่วไปนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งตัวเลยก็คือรถบ้านฝากขายนะครับ ที่หลายๆท่านนะครับ ต้องการขายรถมือ2ที่เป็นรถบ้านที่ใช้งานอยู่นะครับ ก็ฝากขายกับทางช่องตำรารถประมาณนี้นะครับ ก็อยู่ระหว่างเก็บข้อมูลนะครับ รวบรวมข้อมูลว่า ในงบ 200,000 บาทเนี่ยมันมีคันไหนที่ปรับแล้วบ้างนะครับ กระบะตัวไหนที่ สามารถซื้อได้ประมาณนี้นะครับ ก็รวบรวมข้อมูลอยู่เอาไว้นะครับ เร็วๆนี้จะทำคลิปให้ดูอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเปิดตัวมาก่อนนะครับ จะเป็นตัว D-Max ปี 04 นะครับ ในเรทไม่เกิน 200,000 บาทนะครับ ก็สามารถซื้อได้เป็นเจ้าของได้ประมาณนี้ครับ ครับผมก็จะเริ่มรีวิวจากด้านนอกก่อนนะครับ หรือว่าภายนอกนั่นเองนะครับ ก่อนที่ผมจะรีวิวอย่างละเอียดเนี่ยผมก็เดินดูแล้วนะครับ รอบหนึ่งนะครับ หาตำหนิใหญ่ๆก่อนนะครับ ก็ปรากฏว่ายังไม่เจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในประมาณนี้นะครับ มันยังไม่เจอตำหนิ ก็เลยลองมารีวิวแบบละเอียดดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเขาซ่อน ความช้ำนะครับ หรือว่าตำหนิไว้ตรงไหนบ้างนะครับ จากตรงนี้นะครับที่รีวิวมาตั้งแต่ด้านหน้าเลยเนี่ยครับจนถึงจุดนี้เลยนะครับ ยังไม่เจอตำหนินะฮะยังไม่มีจุดไหนที่ ไม่พร้อมใช้งานนะครับ สีค่อนข้างเดิมครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ คันนี้เป็นสีเดิมแล้วก็เสียงค่อนข้างใสนะครับ การันตีได้นะครับว่าจากตรงที่ผมลองเคาะไล่ฟังเสียงดูนะครับ ค่อนข้างเนื้อจะบางนะครับ ยังไม่เจอตำหนิเนาะ ทางด้านหลัง กระบะหลังค่อนข้างดูสวยอยู่นะครับ น่าจะใช้งานมาน้อยมากๆนะครับ ไม่มีสนิมหรือไม่ก็น่าจะมีการจอดเก็บรักษาอย่างดี หรือไม่ก็ต้องใช้ผ้าใบปิดอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าผมเคยไปเจอรีวิวหลายๆคันนะครับ ที่เป็นรุ่นแบบนี้เนี่ย ตัวกระบะด้านหลังเขานะครับ ก็สนิมขึ้นจับค่อนข้างเยอะ แล้วก็ มีรอยผุบ้างนะครับ แต่ว่าสำหรับตัวนี้ค่อนข้างใหม่ ทางด้านภายในนะครับโอเคนะครับ จากที่ลองเปิดประตูดูทั้ง2บานนะครับ ก่อนที่จะรีวิวแบบละเอียดเนี่ยก็ประตูปิดเปิดได้สนิทดีนะครับ ไม่ตกไม่หย่อน สำหรับรถปี 04 นะครับ ถ้ามาถึงจุดนี้เลยเนี่ย จากที่ผมรีวิวเนี่ย ถือว่าค่อนข้างเป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ค่อนข้างใหม่ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนที่จะมาเจอคันนี้เนี่ย ผมไปรีวิวมาในเรทเนี่ยนะครับ ไม่เกิน 200,000 เนี่ย มาหลายคันมากๆนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ 140,000 นะครับเป็นรุ่นแบบรุ่นนี้เลยนะครับ ปีนี้เลย D-Max ปี 04 เนี่ย ผมไปรีวิวมาเนี่ย ถูกสุดก็คือ 140,000 ที่เจอเลยนะครับสำหรับวันนั้นนะครับที่ออกไปดูรีวิวไปหารถนะครับ เพื่อจะเอามาทำคลิปให้สมาชิกได้ชมกันเนี่ย ปรากฏว่านะครับไอตัวที่เป็นเรท140,000 150,000เนี่ย ราคาถูกจริงครับแต่ว่าเครื่องนะครับบางคันนะเครื่องเยอะมากห้องเครื่องไม่พร้อมใช้งานด้านนอกบุบสีถลอกคือต้องเก็บเอาไปทำอีก หลายบาทนะครับสำหรับ คันที่มันอยู่ในเรทประมาณ140,000 150,000นะครับ ก็ดีขึ้นมาหน่อยในเรทประมาณ170,000 180,000นะครับก็ถือว่ามีนะครับที่ผมไปรีวิวถือว่าสวยอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็จะมีตำหนิต่างๆกันไปนะครับช่วงล่างไม่พร้อมใช้งานบ้างนะครับหรือว่าจะเป็นแบบ สีภายนอก แบบบวมบ้างอะไรบ้างประมาณนี้ครับคือเรียกว่าไม่ค่อยพร้อมใช้งานเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไปเจอ อีกสองสามคันนะครับที่มีสภาพดูดีเลยละครับเรียกว่าแบบเกือบจะใหม่จากศูนย์เลยก็ว่าได้นะครับภายนอกภายในเบรกคลัตช์ช่วงล่างทุกอย่างโอเคหมดเพียงแต่ว่าราคามันเกิน 200,000 เนาะซึ่งจริงๆผมลองทำการต่อรองกับทางเจ้าของให้แล้วนะครับว่าจะลงได้ไหมเจ้าของก็ไม่ลงให้นะครับก็ยังยืนยันอยู่ที่ประมาณ 201,000 ถึง 220,000 ประมาณนั้นซึ่งตัวผมเองมองว่าราคามันสูงไปนิดนึงเนาะสำหรับรถปี04แต่ถ้าเป็น05เนี่ยผมถือว่าโอเคเลยเพราะว่ามันยังจัดไฟแนนซ์ได้ในปลายปีนี้แต่ถ้าเกิดเป็น04ขายราคานั้นผมมองว่ามันสูงไปนะครับสำหรับรถเรทราคา 200,000 ซึ่งปี04ด้วยนะครับก็เลยมาเจอกับเจ้าคันนี้นะครับซึ่งมีความพร้อมใช้งานไม่ได้ต่างกับ ที่พูดไปนะครับเมื่อ 2-3 คันที่แล้วซึ่งคันนั้นเนี่ยก็วิ่งประมาณ180,000 190,000 200,000 โลนะครับแต่สำหรับคันนี้จากที่ผมรีวิวเนี่ยอยู่ประมาณ 200,000 กว่าโลเนาะแล้วก็มีภายในนะครับค่อนข้างใหม่ซึ่งไม่ต่างกับที่ผมไปรีวิวมานะครับก่อนหน้านี้นะครับอย่างที่ได้บอกไปนะครับประมาณ 200,000 ต้นๆเนี่ยก็จะไปเจอที่ทางกรุงเทพนะครับที่ผมไปรีวิวมาก็มีหลายคันอยู่ในเรทแบบนี้นะครับอย่างที่ได้บอกไปเนาะ เจ้าคันนั้นมันจะวิ่งน้อยกว่า 180,000 190,000 ประมาณนี้สำหรับคันนี้ก็ 200,000 กว่าโลนะครับ สำหรับช่วงล่างคันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ประทับใจมากๆนะครับจากที่ไปรีวิวเนี่ยคือช่วงล่างเขาค่อนข้างที่จะใหม่มากๆนะครับแล้วก็แชสซีนะครับค่อนข้างเดิมแล้วก็ยังดูดีอยู่เรียกว่าใหม่เลยแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยมีการทำมาแล้วนะครับสำหรับรถปีแบบนี้เนี่ยจากที่ผมไปรีวิวเนี่ยเจอช่วงล่างเป็นช่วงล่างเดิมเลยนะครับตั้งแต่ออกจากโรงงานมามันก็จะมีจุดที่สึกหรอบ้างอะไรบ้างนะครับแต่สำหรับคันนี้เนี่ยคือทำมาใหม่เลยช่วงล่างนะครับก็มีตรงช่วงข้อเหวี่ยงนะครับ power นะครับพวกนี้ลูกยางลูกหมากต่างๆเนี่ยคือทำการเปลี่ยนใหม่มาหมดแล้วลองขับประมาณนึงนะครับถือว่าโอเคนะครับก็ให้อารมณ์แบบค่อนข้างนุ่มเซอร์ไพรส์สุดๆนะครับแต่ติดตรงที่ว่านะครับราคาของเขาเนี่ยทางเจ้าของเปิดมาเนี่ย190,000 กว่าๆเนาะถ้าผมจะไม่ผิดก็เอาง่ายๆก็คือไม่ถึง 200,000 นั่นแหละอยู่มา 190,000 ไปปลายๆนะครับแต่ทางเจ้าของรถเนี่ยก็ยับมานะครับกับทางช่องว่าถ้ามีสมาชิกในช่องนะครับถ้าสนใจจริงๆนะครับมาลองขับลองขี่ดูแล้วเนี่ยมาพูดคุยกันต่อรองกันหน้างานได้อีกทีนึงนะครับซึ่งตรงนี้ทางเจ้าของก็แจ้งไว้ประมาณนี้ครับ ส่วนรายละเอียดนะครับห้องเครื่องแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยถือว่าพร้อมใช้งานมากๆนะครับตามภาพรีวิวเลยนะครับจากที่ผมลองสตาร์ทฟังเสียงแล้วก็ดีนะครับหรือว่าทางเพื่อนๆสมาชิกจะดูจาก รีวิวก็ดีนะครับถือว่าโอเคครับเครื่องยังคงเดินเรียบอยู่นะครับแล้วก็ เสียงค่อนข้างที่จะไม่โขกมากนะครับถือว่าโอเคครับในระดับหนึ่งห้องเครื่องก็ดูใหม่นะครับปลั๊กอินต่างๆสายไฟท่อทางเดินนู่นนี่นั่นนะครับทั้งคันเลยในซุ้มห้องเครื่องเนี่ยถือว่าพร้อมใช้งานอีกหนึ่งจุดครับ สรุปโดยรวมเลยครับสำหรับคันนี้นะครับภายนอกผ่านแน่นอน 100% นะครับเพราะว่า สีเขาเดิมมากๆผมก็ไม่แน่ใจว่า รถประมาณเนี่ยปี 04 อ่ะ10 กว่าปีนะครับดูแลรักษาได้ขนาดนี้เลยก็ถือว่าเจ้าของทำได้ดีมากๆนะครับสำหรับ D-Max ปี 04 ใหม่มากครับสำหรับภายนอกส่วนภายในนะครับจากที่รีวิวเลยหรือว่าเพื่อนๆสมาชิกก็คงจะเห็นจากภาพวิดีโอที่รีวิวไปแล้วนะครับว่าเขาค่อนข้างเดิมมากและยังคงความใหม่อยู่หลายจุดนะครับที่เป็นของเดิมจากโรงงานเลยอาจจะมีบางจุดนะครับที่มีการปรับปรุงนะครับให้มันดู ใหม่ขึ้นหรือว่าสวยงามขึ้นนะครับช่วงพื้นพรมด้านล่างอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับรถเก่าประมาณนี้แต่ว่ามีการดูแล maintenance ขนาดนี้ทางช่องมองว่าก็ถือว่าผ่านอีกหนึ่งจุดนะครับสำหรับภายใน ส่วนช่วงล่างนะครับโอ้อันนี้เซอร์ไพรส์อย่างที่ได้บอกไปนะครับได้มีการทำใหม่นะครับในหลายๆจุดก็คือเปลี่ยนเป็นของใหม่เลยนะครับแล้วก็ช่วงล่างด้านหลังจากที่ลองขย่มดูนะครับแหนบโช้คด้านหลังเนี่ยก็ยังโอเคก็มีข้อติเรื่องนึงนะครับก็คือยางนะครับที่ปีค่อนข้างเก่าไปหน่อยนะครับถ้าใครสนใจนะครับหรือว่าคิดจะซื้อคันนี้เป็นเจ้าของก็ลองติดต่อนะครับหรือว่าพูดคุยกับทางเจ้าของไปเลยนะครับว่าอยากจะได้ยางที่ปีใหม่หน่อยหรือเปลี่ยนยางให้หน่อยผมคิดว่าทางเจ้าของไม่น่าจะติดใจอะไรนะครับกับตรงนี้ซึ่งว่ามองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยมากนะครับคือจริงๆยางอ่ะเขาใหม่นะครับซีรีส์ยาง หรือว่าดอกยางพวกเนี้ยก็ยังดูดีดูใหม่อยู่แต่เพียงแต่ปีมันเก่าไปหน่อยหมดอายุไปประมาณนั้นนะครับก็ลองติดต่อพูดคุยดูครับกับทางเจ้าของอีกทีนึงสำหรับเรื่องยางตรงนี้นะครับ ส่วนช่วงล่างนะครับทางด้านหน้าก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับก็เขามีการทำมาใหม่อยู่พอสมควรนะครับก็ถือว่าโอเคครับเหมือนได้รถใหม่ประมาณนั้นนะครับช่วงล่างก็ถือว่าผ่านนะครับอีกหนึ่งจุดทีนี้นะครับสุดท้ายแบบท้ายสุดเลยก็คือราคาสำหรับราคาตรงนี้เนี่ยทางเจ้าของเนี่ยต้องการอยู่ที่ 190,000 ไปปลายนะครับแต่ไม่ถึง 200,000 น่าจะประมาณสัก 195,000 ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแต่ว่า ทาง เจ้าของเนี่ยก็แจ้งนะครับบอกว่าถ้าเกิดมีสมาชิกในช่องนะครับที่มาจากตำรารถเนี่ยสนใจคันนี้จริงๆนะครับหรือว่าอยากได้เป็นเจ้าของจริงๆเนี่ยให้มาทดสอบนะครับให้มาลองขับดูก่อนนะครับส่วนเรื่องการต่อรองเนี่ย คิดว่าน่าจะได้แน่ๆนะครับจากทางช่องนะครับเพราะว่าทางช่องก็ได้เกริ่นไปให้แล้วว่าถ้าเกิดมีสมาชิกนะครับสนใจอยากจะได้เนี่ยโอเคสามารถต่อรองได้อีกไหมครับอะไรประมาณนี้นะครับทางเจ้าของก็โอเคครับยินดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับก็อยากให้มาลองขับดูก่อนนะครับเพื่อหาความประทับใจในตัวรถ นะครับสำหรับคันนี้เนี่ย Isuzu D-Max ปี 04 ยังไงก็ต้องฝากเอาไว้ด้วยนะครับ หากสมาชิกท่านใดสนใจถูกใจยังไงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้กับทางช่องตามเบอร์โทรที่ได้ให้ไว้นะครับ ว่า สินเชื่อได้ไหมผ่อนจัดไฟแนนซ์ยังไงนะครับ หรือว่าสอบถามเกี่ยวกับตัวรถ หรือว่าจะให้ไปรีวิวคันไหนก็ยินดีครับ ติดต่อมาได้เลยครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอฝากเอาไว้ด้วย เจอกันอีกทีคลิปหน้า สวัสดีครับ